ว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีแป้งขนมปังนะครับ สามร้อยสามสิบ กรัมนะครับ แล้วก็มีแป้งเค้ก หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ มีน้ำตาลทราย สามสิบ กรัมนะครับ มีเกลือ แปด กรัมนะครับ ยี่สิบแปด กรัมนะครับ แล้วก็มี เนยสดรสจืดนะครับ ห้าสิบ กรัม แล้วมีไข่สองฟองนะครับ แล้วก็มีนมสด สองร้อยสามสิบ กรัมนะครับ แล้วก็ มีแครนเบอร์รี่นะครับ แครนเบอร์รี่แห้งนะครับ ส่วนผสมครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตีกันเลยนะครับ เริ่มจากใส่ของแห้งลงไปก่อนนะครับ แป้ง ขนมปังนะครับ แป้งเค้ก น้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็ยีสต์นะครับ จะนวดกันที่ สามสิบ นาทีนะครับ เราก็เดินเครื่องก่อนนะครับ ให้ส่วนที่เป็นของแห้งนะครับ เข้ากันดีนะครับ สักพักหนึ่งเราก็เติมของเหลวลงไป นะครับ แล้วก็จะเติมนมสดลงไปก่อนนะครับ ตามด้วยไข่ไก่นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเนยสดนะครับ เดี๋ยวเราจะเติม ครั้ง สุดท้ายนะครับ เวลาตีเครื่องนี้นะครับ แนะนำให้ถอดฝาออกนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้ขนมปังเราร้อนนะครับ ที่ใส่ไปตอนแรกก็เพื่อป้องกันไม่ให้ ส่วนผสมที่เป็นของแห้งฟุ้งกระจายนะครับ พอตีไปสักพักหนึ่งนะครับ ส่วน ที่เข้ากันรอบแรกนะครับ เข้ากันดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็เติมเนยสดลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตีต่อนะครับ ให้ครบ สามสิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเช็คกันอีกทีหนึ่งว่าแป้งเราเป็นฟิล์ม หรือยังนะครับ ถ้าแป้งเป็นฟิล์มเสร็จแล้วเราก็ เอามาขึ้นรูปนะครับ รอใส่แครนเบอรี่ได้เลย ตีไปแล้วสามสิบนาทีนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คแป้งกันดูนะครับว่าแป้งเราเป็นฟิล์มหรือยังนะครับ จากที่เช็คนะครับผ่านแล้วสามสิบนาที นะครับก็จะเป็นเนื้อฟิล์ม แบบนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แต่ทีนี้ หม้อลักษณะที่เป็นสแตนเลสแบบนี้นะครับก็ จะมี เศษนะครับเศษขนมปังติดอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเราสามารถที่จะ ขูดออกได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาหมักแป้งกันนะครับปั้นเป็นก้อนกลมๆนะครับ เดี๋ยวเอาเศษแป้ง ที่เหลือติดหม้อนะครับออกให้หมดนะครับ เราจะปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ที่ หม้อตีเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวรอให้ขนมปัง โดของเราขึ้นเป็น สองเท่านะครับเดี๋ยวเราก็จะมาขึ้นรูปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาหมักแป้งนะครับเราก็ต้องเอาฝาของหม้อนะครับมาปิดไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้อากาศออกนะครับ แป้งก็จะได้ขึ้นนะครับดีขึ้น นะครับ หลังจากที่แป้งนะครับขึ้นเป็นสองเท่าแล้วนะครับอันนี้ก็ขึ้นเป็นสองเท่านะครับ เราก็จะมาแบ่งแป้งแล้วก็เพื่อที่จะขึ้นรูปกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งแป้งกันนะครับ จะแบ่งแป้งออกเป็น ก้อนนะครับน้ำหนักเท่าๆกันนะครับ จะแบ่งน้ำหนักแป้งนะครับก้อนละห้าสิบกรัมนะครับ หลังจากที่เราแบ่งแป้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณก้อนละห้าสิบกรัมนะครับแต่จะมีเกินบ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เฉลี่ยเฉลี่ยให้เท่ากันนะครับ สูตรนี้ก็จะได้ประมาณเดี๋ยวนับให้ดูก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณได้สิบเจ็ดก้อนนะครับสูตรนี้ก้อนละประมาณห้าสิบกรัมนะครับได้สิบเจ็ดก้อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะครับพักไว้ก่อน เราปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะครับแล้วพักไว้ก่อนนะครับสักครู่หนึ่งนะครับประมาณสักสิบนาทีถึงสิบห้านาทีนะครับในการคลุมพลาสติกไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ไส้แครนเบอรี่ หลังจากที่รอแป้งคลายตัวสักพักนะครับเดี๋ยวเราก็จะ มาใส่ไส้กันนะครับ ไส้ที่เราเตรียมไว้นะครับก็จะเป็นไส้แครนเบอรี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไล่ฟองอากาศครับ ถ้าใช้เป็นลูกกลิ้งนะครับ ฟองอากาศจะ ออกมาจากแป้งได้ดีนะครับแต่ใช้มือใช้มือก็ได้นะครับแต่ว่าฟองอากาศก็จะ ออกน้อยนะครับ แล้วก็ใส่แครนเบอรี่เข้าไปนะครับ พอประมาณนะครับ เสร็จแล้วก็จับ มุมอีกด้านหนึ่งพับเข้ามานะครับ เสร็จแล้วเราก็มาตัดนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ ตัดเป็นฝอยๆเส้นเล็กๆนะครับ ตัดเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดตรงปลายนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ม้วนมาเรื่อยๆนะครับ ม้วนเบาๆก็ได้ครับ อย่างนี้นะครับ ไส้ที่เราเตรียมไว้เป็นไส้แครนเบอรี่นะครับ หรือเพื่อนๆจะมีไส้อย่างอื่นก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นไส้หมูหยองนะครับไส้ ลูกเกดนะครับไส้แฮมไส้กรอกพวกนี้ใส่ได้หมดนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ไปนะครับแครนเบอรี่ แล้วก็ม้วนอีกมุมหนึ่งนะครับ ปิด แครนเบอรี่ไว้นะครับ ปิดหน้าปิดหน้าแครนเบอรี่ไว้นะครับเสร็จแล้วเราก็ มาตัดให้มันเป็นเส้นเล็กๆนะครับ แบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็รีดตรงปลายนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็ม้วนมาเลย แบบนี้นะครับ หลังจากที่คลุมพลาสติกไว้นะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่านะครับ แล้วมาเปิดดูก็พร้อมที่จะอบแล้วนะครับ ก่อนที่ เพื่อนๆจะอบนะครับ ก่อนหน้านี้ก็อย่าลืมวอร์มเตาไว้ก่อนนะครับ ประมาณสัก สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีนะครับ วอร์ม เตาอบให้ได้ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ แล้วเราก็จะอบ ด้วยอุณหภูมิขนาดนี้นะครับ ไปเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะครับ ก่อนที่จะอบนะครับ เราก็มาทาไข่นะครับ ทาไข่ ผสมนมนะครับ ตรงบริเวณขนมปังนะครับ เพื่อที่จะให้ขนมปังมีความเงางามนะครับ หลังจากที่ทาไข่เสร็จแล้วนะครับ เราก็นำเข้าเตาอบเลยนะครับ เราจะอบเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะครับ หลังจาก ผ่านไป สิบ นาทีเราก็จะกลับถาดนะครับ แล้วก็อบต่ออีก สิบ นาทีนะครับ ผ่านไปแล้ว ยี่สิบ นาทีนะครับ เราก็นำขนมปังออกมาได้เลยนะครับ